สาลิเกทารชาดก ชาดกว่าด้วย นกแขกเต้าเลี้ยงพ่อแม่ เมื่อครั้งพระศาสดาเสด็จประทับอยู่ณพระมหาเชตวัน มหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้เลี้ยงโยมผู้หญิง พระศาสดาทราบเรื่องที่ภิกษุผู้นั้นเลี้ยงโยมผู้หญิง จึงตรัสให้พาภิกษุนั้นมาพบ แล้วตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ข่าวว่าเธอเลี้ยงคฤหัสถ์จริงหรือ ภิกษุนั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นความจริงพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสถามว่า คฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นอะไรของเธอ ครั้นเธอกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โยมหญิงเป็นมารดา โยมชายเป็นบิดาของข้าพระองค์พระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสว่า ดีจริงภิกษุ ในสมัยอดีตกาลชาติก่อน เหล่าบัณฑิต เป็นสัตว์ดิรัจฉาน บังเกิดในกำเนิดสกุล เป็นนกแขกเต้า แต่ก็ยังให้พ่อแม่ผู้แก่แล้ว นอนในรัง หาอาหารมาด้วยจะงอยปาก เพื่อเลี้ยงดูได้ จากนั้นจึงทรงนำอดีตนิทานมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้ามคธราช ครองราชสมบัติในพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากพระนคร มีบ้านพวกพราหมณ์ ชื่อว่า สาลินะทิยะ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนั้น เป็นไร่ของชาวมคธ ในที่นั้น พราหมณ์โกศยโคตรชาวสาลินะทิยะ จับจองไร่ไว้ประมาณ 1,000 กรีด หรือ 125 ไร่ หว่านข้าวสาลีไว้ ครั้นข้าวกล้างอกขึ้นแล้ว ให้คนทำรั้วอย่างแข็งแรง แบ่งให้บริวารของตนดูแลรักษา บางคนประมาณ 50 กรีด บางคน 60 กรีด จนครบพื้นที่ไร่ประมาณ 500 กรีด ที่เหลือ 500 กรีด กั้นรั้วให้ลูกจ้างคนหนึ่ง ลูกจ้างปลูกกระท่อมลงตรงนั้น อยู่ประจำทั้งกลางคืนและกลางวัน ส่วนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไร่ มีป่างิ้วใหญ่อยู่ที่ภูเขา อันมียอดเป็นที่ราบลูกหนึ่ง ฝูงนกแขกเต้าหลายร้อย พากันอาศัยอยู่ในป่างิ้วนั้น ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติ เป็นลูกของพญานกแขกเต้า อาศัยอยู่ในฝูงนกแขกเต้า เมื่อเติบโตแล้ว พระโพธิสัตว์ลูกนกแขกเต้า มีรูปงดงาม สมบูรณ์ด้วยกำลัง ร่างกายใหญ่ขนาดดุมเกียน ครั้นถึงเวลาบิดาแก่ชราแล้ว บิดาของท่านได้มอบความเป็นพญาให้ ด้วยคำว่า บัดนี้ฉันไม่สามารถจะบินไปไกลๆได้ เจ้าจงปกครองฝูงนกนี้เถิดลูกรัก ตั้งแต่วันรุ่งขึ้น ท่านก็ไม่ยอมให้บิดามารดา บินออกไปหากินอีกเลย เมื่อพระโพธิสัตว์ลูกนกแขกเต้า ได้ปกครองฝูงนกแขกเต้า ก็ไปสู่ป่าหิมพานต์ จิกกินข้าวสาลีในป่า ข้าวสาลีนี้เกิดเอง ได้กินจนอิ่ม เวลากลับก็คาบอาหารที่เพียงพอ แก่มารดาบิดา มาเลี้ยงมารดาบิดาที่รออยู่ในรัง อยู่มาวันหนึ่ง นกแขกเต้าพากันบอกว่า ครั้งก่อนในระยะเวลานี้ คนเคยหว่านข้าวสาลีในไร่แคว้นมคธ บัดนี้จะยังกระทำอยู่หรืออย่างไรไม่ทราบ พญาแขกเต้าได้ใช้นกแขกเต้าสองตัวให้ไปสืบดู ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงไปสืบดู แล้วกลับมารายงานข้าเถิด นกแขกเต้าทั้งสองบินไป เมื่อจะร่อนลงในมคธเขต ได้ไปร่อนลงในไร่ที่ลูกจ้างนั้นเฝ้า จิกกินข้าวสาลี แล้วคาบรวงข้าวสาลีรวงหนึ่ง บินกลับมาสู่ป่างิ้ว วางรวงข้าวสาลีไว้แทบเท้าของมหาสัตว์ กล่าวว่า ในนาข้าวนั้นมีข้าวสาลีเช่นนี้แล วันรุ่งขึ้น พญาแขกเต้า แวดล้อมด้วยฝูงนกแขกเต้า บินไปในที่นานั้น ร่อนลงในไร่ของลูกจ้างที่เฝ้านานั้น ฝ่ายบุรุษเห็นนกแขกเต้าทั้งหลายพากันจิกกินข้าวสาลี แม้จะวิ่งกลับไปกลับมาห้ามอยู่ ก็สุดที่จะห้ามได้ นกแขกเต้าที่เหลือ พากันจิกกินข้าวสาลี พออิ่มแล้ว ต่างก็บินไปปากเปล่ากันทั้งนั้น แต่พญาแขกเต้า รวบรวมข้าวสาลีเป็นอันเดียวกัน คาบด้วยจะงอยปาก บินออกหน้ามาให้แก่บิดามารดา วันต่อมา ฝูงนกแขกเต้าก็พากันบินไปจิกกินข้าวสาลีในที่แห่งนั้นเช่นเคย ครั้นบุรุษผู้เฝ้านาข้าวสาลีเห็น ฝูงนกแขกเต้ากำลังลงกินจิกข้าวสาลี ก็วิ่งกลับไปกลับมาห้ามปราม แต่ก็มิอาจที่จะห้ามได้ จึงคิดว่าถ้านกแขกเต้าเหล่านี้ พากันลงกินอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้ สัก 2-3 วันเท่านั้น จักต้องไม่มีข้าวสาลีเหลือให้เก็บเกี่ยวอย่างแน่นอน พราหมณ์นายจ้างต้องตีราคาค่าเสียหาย ทำให้เราต้องชดใช้ก็ได้ เราต้องไปบอกนายท่านเสียแล้ว เขาได้ถือเอาบรรณาการต่างๆ เช่นผักผลไม้ หาได้ตามมีตามเกิดในไร่ กับฟ่อนข้าวสาลี ไปสู่สาลีณทิยคาม เพื่อพบนายจ้าง แล้วให้บรรณาการยืนอยู่ที่ควรยืนอย่างเคารพนบนอบ จากนั้นพราหมณ์นายจ้างถามว่า เป็นอย่างไรพ่อเอ๋ย ไร่ข้าวสาลีสมบูรณ์ดีหรือ บุรุษผู้เป็นบริวารตอบว่า ข้าแต่ท่านโกสิยะ นาข้าวสาลีบริบูรณ์ดี แต่นกแขกเต้าทั้งหลาย พากันมากินเสีย ข้าพเจ้าขอคืนนานั้นให้แก่ท่าน เพราะข้าพเจ้าไม่อาจจะห้ามนกแขกเต้าเหล่านั้นได้ และในนกแขกเต้าเหล่านั้น มีนกแขกเต้าตัวหนึ่ง งามกว่าทุกๆตัว กินข้าวสาลีตามต้องการแล้ว ยังคาบเอาไปด้วยจะงอยปากอีก พราหมณ์นายจ้างจึงตอบว่า เจ้าจงดักบ่วง พอจะให้นกนั้นติดได้ แล้วจงจับนกนั้น ทั้งที่ยังเป็นๆอยู่มาให้เราเถิด คนเฝ้าไร่ได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็รู้สึกยินดี เพราะท่านพราหมณ์ไม่ตีราคาให้ตนต้องชดใช้ รีบไปควั่นบ่วงด้วยขนหางม้า กำหนดดูที่ร่อนลงของพญานกแขกเต้า ว่าวันนี้ต้องร่อนลงตรงนี้แน่ วันรุ่งขึ้น ไม่ทำกังหัน ทอดบ่วงไว้แต่เช้าทีเดียว คอยดูการมาของฝูงนกแขกเต้า นั่งเฝ้าอยู่ในกระท่อม ฝ่ายพญานกแขกเต้า แวดล้อมด้วยฝูงนกแขกเต้าบินมา ร่อนลงในที่ที่หากินเมื่อวาน เพราะมีอุปจาระไม่โลเล เท้าพอดีสอดเข้าไปในบ่วงที่วางดักไว้ พญานกแขกเต้านั้น รู้ตัวว่าตนติดบ่วงแล้ว แต่คิดว่าถ้าเราร้องเอะอะในเวลานี้ พวกญาติของเราต้องพากันกลัวตาย ไม่เป็นอันหากินบินหนีไปแน่นอน ดังนั้นเราต้องอดทนอดกลั้นไว้ จนกว่าพวกนั้นจะหากินกันอิ่มหนำก่อน ครั้นทราบว่าพวกของตนอิ่มหนำสำราญแล้ว ความกลัวตายคุกคามเข้า จึงเอะอะสามครั้งว่า เราติดบ่วงแล้ว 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 ครั้งนั้นนกแขกเต้าทั้งปวงได้ยินแล้ว พากันรีบหนีไปหมด พญานกแขกเต้า เมื่อจะรำพันว่า บรรดาญาติของเรา แม้เพียงตัวเดียวที่จะเหลียวมาดูก็ไม่มีเลย เราทำบาปอะไรไว้เล่าหนอ ฝูงนกเหล่านั้น กินและดื่มแล้ว ย่อมพากันบินไป เราผู้เดียวติดบ่วง เราทำบาปอะไรไว้ คนเฝ้าไร่ ได้ยินเสียงร้องเอะอะของพญานกแขกเต้า และเสียงฝูงนกแขกเต้าบินไปในอากาศ จึงคิดว่าอะไรกันเล่าหนอ จึงลงจากกระท่อมไปที่วางบ่วง เห็นพญานกแขกเต้า ดีใจว่าเราวางบ่วงดักนกตัวใด จำเพาะติดตัวนั้นพอดีเลย ครั้นปลดพญานกแขกเต้าจากบ่วงแล้ว ผูกเท้าทั้งสองติดกันจับไว้แน่น ไปสู่สาลินะทิยคาม ให้พญานกแขกเต้าแก่ท่านพราหมณ์ ท่านพราหมณ์จับพระมหาสัตว์ด้วยมือทั้งสองข้างอย่างแน่นแฟ้น ด้วยความรักอันมีกำลังให้นั่งบนตัก เมื่อจะทักทายกับพญานกแขกเต้านั้น แล้วกล่าวว่า ดูก่อนนกแขกเต้า ท้องของเจ้าเห็นจะใหญ่กว่าท้องของนกเหล่าอื่นเป็นแน่ เจ้ากินข้าวสาลีตามต้องการแล้ว ยังคาบเอาไปด้วยจะงอยปากอีก เจ้าจะบรรจุช้างในป่างิ้วนั้นให้เต็มหรือ หรือว่าเจ้ากับเรามีเวรกัน สหายเอ๋ย เราถามเจ้าแล้ว เจ้าจงบอกแก่เราเถิด เจ้าฝังข้าวสาลีไว้ที่ใด พญานกแขกเต้าได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงกล่าวด้วยภาษามนุษย์อันไพเราะว่า ข้าพเจ้ากับท่านมิได้มีเวรกัน ช้างของข้าพเจ้าก็ไม่มี ข้าพเจ้านำเอาข้าวสาลีของท่านไปถึงยอดงิ้ว แล้วก็เปลื้องหนี้เก่า ให้เขากู้หนี้ใหม่ และฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ป่างิ้วนั้น ข้าแต่ท่านโกสิยะ ขอท่านจงทราบอย่างนี้เถิด ลำดับนั้น พราหมณ์จึงถามพญานกแขกเต้านั้นว่า การให้กู้หนี้ของท่านเป็นอย่างไร และการเปลื้องหนี้ของท่านเป็นอย่างไร ท่านจงบอกวิธีฝังขุมทรัพย์ แล้วท่านจะหลุดพ้นจากบ่วงได้ พญานกแขกเต้าถูกพราหมณ์ถามอย่างนี้แล้ว จึงตอบว่า ข้าแต่ท่านโกสิยะ บุตรน้อยทั้งหลายของข้าพเจ้ายังอ่อน ขนปีกยังไม่ขึ้น บุตรเหล่านั้นข้าพเจ้าเลี้ยงมาแล้ว เขาจักเลี้ยงข้าพเจ้าบ้าง เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าจึงได้ชื่อว่าให้บุตรเหล่านั้นกู้หนี้ มารดาและบิดาของข้าพเจ้า แก่เฒ่าล่วงกาล ผ่านวัยไปแล้ว ข้าพเจ้าคาบข้าวสาลีไปด้วยจะงอยปาก เพื่อให้ท่านเหล่านั้น ชื่อว่าเปลื้องหนี้ที่ท่านทำไว้ก่อน อนึ่ง นกเหล่าอื่นที่ป่าไม้งิ้วนั้น มีขนปีกอันหลุดหมดแล้ว เป็นนกทุพพลภาพ ข้าพเจ้าต้องการบุญ จึงได้ให้ข้าวสาลีแก่นกเหล่านั้น บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวว่า การทำบุญนั้นถือว่าเป็นขุมทรัพย์ การให้กู้หนี้ของข้าพเจ้าเป็นเช่นนี้ การเปลื้องหนี้ของข้าพเจ้าเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าบอกการฝังขุมทรัพย์ไว้เช่นนี้ ข้าแต่ท่านโกสิยะ ขอท่านจงทราบอย่างนี้เถิด พราหมณ์ฟังธรรมกถาของพระมหาสัตว์ มีจิตเลื่อมใส จึงกล่าวว่า นกตัวนี้ดีจริงหนอ เป็นนกมีธรรมชั้นเยี่ยม ในมนุษย์บางพวกยังไม่มีธรรมเช่นนี้เลย เจ้าพร้อมด้วยญาติทั้งมวล จงกินข้าวสาลีตามต้องการเถิด ดูก่อนนกแขกเต้า เราขอเห็นเจ้า แม้อีกต่อไป การที่ได้เห็นเจ้าเป็นที่พอใจของเรา พราหมณ์อ้อนวอนพระมหาสัตว์อย่างนี้แล้ว มองดูด้วยจิตอันอ่อนโยน ประหนึ่งมองดูลูกรัก พลางแก้เชือกที่มัดออกจากเท้า ทาเท้าทั้งคู่ด้วยน้ำมันที่หุงแล้ว100 ครั้ง ให้เกาะที่ตั่งอันงดงาม ให้บริโภคข้าวตอกคลุกน้ำผึ้งด้วยจานทอง ให้ดื่มน้ำเจือน้ำตาลกรวด ครั้งนั้นพญานกแขกเต้ากล่าวว่า ข้าแต่มหาพราหมณ์ ท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด เมื่อจะให้โอวาทแก่ท่าน จึงกล่าวว่า ข้าแต่ท่านโกสิยะ ข้าพเจ้าได้กินและดื่มแล้วในที่อยู่ของท่าน ท่านเป็นที่พึ่งพำนักของพวกเราทุกวันคืน ขอท่านจงให้ทานในท่านที่มีอาชญาอันวางแล้ว และจงเลี้ยงดูมารดาบิดาผู้แก่เฒ่าแล้วด้วย พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นแล้ว ดีใจเมื่อจะเปล่งอุทาน จึงกล่าวว่า วันนี้สง่าราศีเกิดขึ้นแก่เราแล้ว ที่เราได้เห็นท่านผู้เป็นยอดแห่งฝูงนก เพราะได้ฟังคำสุภาษิตของนกแขกเต้า เราจักทำบุญให้มาก พระมหาสัตว์ได้คืนไร่ประมาณ 1,000 กรีดที่พราหมณ์ให้แก่ตนเสีย ขอรับไว้เพียง8 กรีดเท่านั้น พราหมณ์จึงจารึกหลัก มอบไร่แก่พระมหาสัตว์ แล้วบูชาด้วยของหอมและดอกไม้ ขอขมาเสร็จ ส่งไปด้วยคำว่า เชิญไปเถิดนายเอ๋ย โปรดปลอบบิดามารดาผู้กำลังร้องไห้ฟูมฟายของท่านเถิด พญานกแขกเต้านั้นดีใจ คาบรวงข้าวสาลี ไปวางไว้ข้างหน้ามารดาบิดา พลางกล่าวว่า คุณพ่อคุณแม่ขอรับ เชิญลุกขึ้นเถิด มารดาบิดาทั้งสองของพญานกแขกเต้านั้น พากันลุกขึ้นหัวเราะได้ทั้งน้ำตา ทันใดนั้น ฝูงนกแขกเต้าประชุมกัน ถามว่า ท่านผู้ประเสริฐ ท่านรอดได้อย่างไรขอรับ ท่านเล่าเรื่องทั้งหมดแก่พวกนั้นโดยพิสดาร แม้ท่านโกสิยะ ฟังโอวาทของพญานกแขกเต้าแล้ว ตั้งแต่บัดนั้นก็เริ่มตั้งมหาทานแด่สมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรม พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความนั้น จึงตรัสพระคาถาสุดท้ายว่า โกสิยพราหมณ์นั้นมีใจเบิกบานร่าเริงผ่องใส จัดแจงข้าวและน้ำไว้แล้ว เลี้ยงดูสมณะและพราหมณ์ทั้งหลาย ให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันการเลี้ยงมารดาบิดาเป็นวงของบัณฑิตทั้งหลายด้วยประการฉนี้ ทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย เวลาจบสัจจะ ภิกษุเหล่านั้นดำรงในโสดาปัตติผล แล้วทรงประชุมชาดกว่า ฝูงนกแขกเต้าในครั้งนั้น ได้มาเป็นพุทธบริษัท มารดาบิดาได้มาเป็นมหาราชสกุล คนเฝ้าไร่ได้มาเป็นพระฉันนะ พราหมณ์ได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนพญานกแขกเต้าได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล ท่านทั้งหลาย พระคุณของบิดามารดา คือพระคุณที่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านทั้งหลายที่ฟังชาดกนี้จนจบ จงตั้งจิตมั่นที่จะดูแลบิดามารดาในวันที่ท่านยังมีโอกาส ท่านที่ดูแลบิดามารดาดีอยู่แล้ว ขอท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ